หนูบอกตรงนี้เลยว่าตอนที่เขาก้าวออกไปหนูไม่เคยไล่เขาหนูไม่เคยบอกว่าเธอออกไปจากชีวิตฉันไม่เคยแต่เขาตัดสินใจที่จะเดินออกไปณณจุดนี้เองของ
อืม อืม
ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับหมอลำสาวชื่อดังอย่างสาวแพรวพราวแสงทองหลังจากที่เจ้าตัวออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่เจอมรสุมชีวิตรักกับอดีตสามีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมกับตอบประเด็นถูกสังคมตราหน้าว่าแอบคบชู้กับหนุ่มมือมิกพร้อมตอบทุกคำถามเคลียร์ทุกดราม่าผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์
ก็ยังอยู่ก็ก็อย่างที่บอกที่เคยบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้นะอยู่กับลูกนะอะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้แบบอ่าไม่ไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะมาตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอ่าเราก็ไม่ได้ติด
อืม มานี่คือมาหาลูกหรือว่าอยากให้มาหาเรา
ยังไงก็ได้ค่ะมาอยู่กับลูกหรือกลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้อันนี้คือแพรไม่ได้ติดนะอ่าอย่างเงี้ยก็ได้
ยังรักเขาอยู่ไหม
คือคำคำว่ารักมันมันเป็นความผูกพันมากกว่าค่ะแล้วก็ห่วงใยมากกว่า
อืม
อืม
มันเป็นความผูกพันไม่รู้จะพูดยังไงคำถ้าจะบอกว่ารักก็คือมันมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเยอะแยะมากมายที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันผ่านหลายช่วงเนาะช่วงสุขก็มีเยอะเหลือเกินช่วงทุกข์มันก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
แล้วเวลาโพสต์ไปครั้งนั้นล่าสุดที่อวยพรไปมีการทักกลับหรือว่ามีการกลับมาพูดคุยกันบ้างไหม
อ๋อที่โพสต์อ่าอวยพรใช่ไหมคะที่จริงก็แชทอวยพรส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะ อ๋
ค่ะเขา
อ่
อ
มีตอบไหม
า ตอบเขาบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า
แค่นั้น
อืม
แค่นั้นค่ะ
ค่ะ
อ่า
ฝั่งนี้เหมือนทางเหมือนแบบเปิดใจรอได้นะกับการกลับมาอยู่ร่วมกันแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ถ้าเป็นไปได้เขาขอจะไม่กลับมาร่วมงานกันอีก
ค่ะ อืมฮึ
อันนี้ได้ทราบคำพูดเขาไหม
อ่าอันนี้ก็ที่จริงแพรไม่ไม่ค่อยได้ดูคลิปอะไรเขาเลยแต่ก็มีแบบคนส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยก็ก็ถ้าเป็นไปไม่ได้จริงๆอ่ะก็ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้อ่าขอให้แบบทำเพื่อลูกได้ไหม
อืม
และแน่นอนครับหลังจบรายการก็กลายเป็นประเด็นดราม่ามากมายเลยครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะที่บางช่วงที่พิธีกรมีการถามสาวแพรวพราวว่ามันมีการตกลงทั้งสองฝ่ายในการใช้ชีวิตต่อไปเห็นว่ามีการยื่นสามข้อด้วยกันคือหนึ่งไม่ให้นำเด็กไปทำคอนเทนต์ สอง สิทธิ์คุ้มครองบุตรและเรื่องการแบ่งสมบัติซึ่งสาวแพรวพราวนะครับตอบว่าเรื่องแรกเรื่องลูกคือเหมือนเขาไม่ให้บุคคลที่สามเช่นคนในวงน้องไปหลังเวทีคนในวงถ่ายคลิปน้องเป็นลงในช่องของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวซึ่งเขาไม่โอเคแล้วก็ป้ากับลุงซึ่งเป็นพี่สาวของแพรวเขาก็ไม่โอเคที่จะให้ป้าถ่ายคลิปน้องไปลงแต่ใดๆคือหลักๆตั้งแต่เล็กถึงปัจจุบันป้ากับลุงเป็นคนเลี้ยงแต่ทีนี้แฟนคลับบอกป้าทำไมไม่ถ่ายคลิปหน่อยถ้าคุณพ่อเขาไม่โอเค ให้คนอื่นถ่ายคอนเทนต์ลูก อันนี้หนูก็ไม่ติดนะ ถ้ามันเป็นสิทธิ์ของพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ป้ากับลุงเป็นญาติพี่น้องเหมือนเขาเป็นผู้ปกครองเหมือนกัน อีกอย่างหนูก็มอบอำนาจให้เขาเป็นผู้แทน โดยชอบธรรม หนูอยากบอกทุกคนเหมือนกันว่า ทัวร์ไปลงป้ากับลุง ที่จริงหลังที่จะเกิดเรื่องหนึ่งเดือน หนูคิดหลายอย่าง ปรึกษาทนาย หนูก็กลัวปัญหาตามมาหลายอย่าง หนูเลยทำเรื่องให้ป้ากับลุง เป็นผู้แทนโดยชอบด้วยกฎหมาย มีทนายเอกสารครบ ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่หนูทำตรงนี้ และแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมการออกมาพูดแบบนี้ของสาวแพรวพราวนะครับก็ทำเอาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งเป็นพ่อของลูกทั้งสองคน ถึงกับต้องออกมาอัดคลิปพูดถึงประเด็นนี้เลยทีเดียว
ข่อยก็ย้ำอยู่ว่า ข่อยน่ะบ่ต้องการข่อยน่ะบ่ต้องการ ครอบครองลูกแต่เพียงผู้เดียวอีหยังเด้อข่อยก็แค่อยากอ่า อยากแค่มีสิทธิ์มีเสียงในการดูแลลูกเพราะซุมื้อนี่ก็ ก็บ่ได้สิเป็นอิหยังมากมายแค่ มีสิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงในการ อ่าลูกไปโรงเรียนโรงเรียนมีการคอมเมนต์ว่าโรงเรียนลูกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนี้นะอย่างสิคือต้องข่อยก็ต้องมีสิทธิ์ตรงนี้นำแค่นี้แหละพี่น้องแต่บางอื่นนั่นบ่ได้ไปอยู่บนน้ำดอกอันเอียงกันแต่ว่าสิทธิ์ลูกนี่ลูกมันเป็นลูกกับลูกน้ำกันเอออันใดมันดีก็อยากให้ได้ดีน้ำกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าสิทธิ์ อีหยังหมอให้ป้ากับลุงไปดูแลนี่ข่อยข่อยบ่รู้ข่อยข่อยตกใจอยู่ข่อยตกใจเพราะเพราะข่อย เพราะว่าเสื้อร์ไผ่อยู่ เสื้อร์ไผ่อยู่ ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ไปเอาเพื่อความสนะข่อยบ่ได้ไปเพื่อเอาสนะให้ผู้ใดแม่ ข่อยเฮ็ดเพื่อว่าลูกผลประโยชน์ของลูกแม่ ข่อยว่าได้เฮ็ดเอาความสะใจหรือเอามามั่นอีหยังมันได้อีหยังเอาความสะใจความมั่นมันได้อยู่บ่ล่ะไม่ได้อะไรมันได้ มันได้คือสิ่งที่มันได้คือเป็นสิ่งที่ดีต่อเด็กดีต่อบุตรของเรา เออตายไปลูกก็ได้ มรดกอย่างชอบธรรมแม่บ่สั่น เออ ลูกก็ได้มีสิทธิ์มีเสียงอย่างชอบธรรม บ่แม่นว่า บ่แม่นว่า ให้ผู้อื่นมีสิทธิ์มีเสียงลูกเฮาแม่มรดกอย่างนี้ประกงประกันเฮาลูกเฮาก็ได้แม่ เออ แต่ว่าข่อยก็ยื่นอยู่หมายว่า